ผม <laughs> น้ำตาแตกเลย ไม่เดี๋ยวตอนประแดกมาสีกนะพี่น้องเสียดายนะ อ่ะฮัลโหลครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพบกับบิ๊กใหญ่ฟ้าประธาน Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้สิพาพี่น้องเนาะมากินตำบักต้องแซ่บๆนะครับผมตำบักต้องแซ่บๆด้วยกันนะพี่น้องกับหอมแดงครับผม นะครับสีสันแซ่บพี่น้องเอ้ยกินส้มกันครับวันนี้เนาะตำบักต้องแซ่บๆเนาะมามามาพี่น้อง แซ่บๆกันเนาะกับบิ๊กใหญ่ฟ้าประธาน Channel ครับผม <coughs> อืม ครับ อืม ต้องขอโทษขออภัยเสียงรถด้วยพี่น้อง อยู่ที่ถนนใหญ่เนาะ กับหอมแดงครับพี่น้อง ขออยากแกะหอมแดงก่อน เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยครับ ฝนก็จิตตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หน้าฝนแล้วครับ นี่ครับแซ่บๆครับพี่น้องมา อืม เอาเม็ดมันเนาะพี่น้อง <coughs> นี่ครับ จัดมากับหอมแดงเลยพี่น้อง หอมแดงหัวใหญ่ๆนะครับ หนังไก่พี่น้องขยับอีกอ่ะพี่น้องนะแซ่บๆกันครับ อื้อหือ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บตำบักกระท้อนครับ ว้าว ผม <laughs> ผม <laughs> ไม่เดี๋ยวตอนประแดกมาสีกนะพี่น้องเสียดายนะ ทั้งเผ็ดทั้งสมเนาะ สุดยอด ดอกนี้ เผ็ดเผ็ด อืม อืม แบบว่าสม สมสุดยอดครับ บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะผม สมแห้งครับพี่น้องบ่ไหวทั้งสมทั้งเผ็ดกินหลายเยอะท้องมันสิผุเฮากินสำนี้พอเป็นวิทยาทานนะครับผมกินให้มันหายอยากซื่อนะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบิ๊กใหญ่ฟ้าประธาน Channel กันด้วยนะครับผม กราบลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็ไปเสนอเมนูตำบักต้องครับผมหรือตำบักกระท้อนนะพี่น้องเนาะขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมกราบสวัสดีครับ